มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ หลังจากที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญากับ Wasserman Music นั่นเอง เอเจนซี่ที่จะมาจัดการในเรื่องของ World Tour ต่างๆ ทัวร์เดี่ยวของลิซ่านะครับ ตอนนี้เราได้มีการเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ของลิซ่าบอสสาวของเรานะครับใน Wasserman บอกเลยว่าฉ่ำมากเครดิตแล้วก็โปรไฟล์คือเขาเขียนเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ เขาบอกว่า Wasserman นั้นจะเป็นตัวแทนการจองพิเศษสำหรับลิซ่าเลย อาณาเขตคือทั่วโลก และคนที่มีการรับผิดชอบในหน้าที่นี้ในสัดส่วนนี้ของลิซ่านะครับ ก็จะเป็นคุณคริสติน่าแบ็กสเตอร์ เจมส์ รูบิน ทอม เวนดิส สามคนนี้จาก Wasserman Music จะมาจัดการแล้วก็ประสานงานต่างๆ ระหว่าง Loud Official ของลิซ่าแล้วก็ Wasserman นอกจากนั้นทาง Wasserman ครับเขาก็ยังมีการแปะ playlist ของลิซ่าเอาไว้ด้วยเผื่อใครอยากฟังเพลงของน้อง แบบชิลๆตอนอ่านโปรไฟล์ของลิซ่าแต่มันน่าพีคตรงนี้นะครับเขามี เอฟ เอ็น คิว เอาไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่อยากรู้หรือว่าอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับลิซ่าและการทำงานในเรื่องของศิลปิน การแสดงเดี่ยว World Tour ต่างๆ มีทางการถามว่าฉันนั้นจะสามารถจองให้ลิซ่าเพื่อไปเล่นงานขององค์กร หรืองานส่วนตัวหรือไม่ สามารถถามคำถามนี้ได้เลยนะครับ ทาง Wasserman เขาจะมาตอบแต่ว่ามีการตอบคำถามเอาไว้คร่าวๆว่าโปรดติดต่อทีมองค์กรและกิจกรรมพิเศษของเราเพื่อสอบถามและข้อเสนอเพิ่มเติม คำถามต่อไปก็จะมีฉันนั้นสามารถจองลิซ่าให้เล่นที่คาสิโนหรือว่าศูนย์ศิลปะการแสดงได้ไหม ก็ contact with Wasserman นะครับ แล้วก็มีอีกว่าฉันนั้นจะสามารถจองลิซ่าให้ไปเล่นที่งานเทศกาลได้หรือเปล่า รวมไปถึงคำถามที่ถามว่าฉันนั้นจะสามารถจองลิซ่ามาเล่นที่วิทยาลัยของฉันได้ไหม งานมหาลัยต่างๆ นานา รวมไปถึงคำถามที่มีกระตั้งเอาไว้นะครับ บริษัทหรือว่าแบรนด์ของฉันจะสำรวจความร่วมมือกับลิซ่าได้อย่างไร นั่นก็คือฉันนั้นอยากจะ collab กับลิซ่าสามารถทำได้ยังไง มีข้อเสนอมีเงื่อนไขอะไรไหม รวมไปถึงฉันนั้นจะจองลิซ่าสำหรับการแสดงได้หรือเปล่า ลามไปถึงสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันนะครับ การจองการซื้อตารางของลิซ่านั้นมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าต้อง contact with Wasserman นะครับเขาเขียนเอาไว้แบบนี้เลย และคำถามสุดท้ายสำหรับคนที่อยากถามนะครับ ฉันจะหาแผน World Tour ของลิซ่าได้ที่ไหน อันนี้ทาง Wasserman บอกว่าควรติดต่อไปที่ Loud Official ของลิซ่าเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เป็น เอฟ แอนด์ คิว ที่โอ้โห เสร็จสรรพรวมมาให้แล้วสำหรับใครที่อยากถามคำถามหลักๆ หรือว่าใครที่อยากมีคำถามอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ contact อีเมลไปได้นะ ไปถาม Wasserman ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะจ้างน้อง ถ้าใครอยากจะซื้อคิวลิซ่านะครับ ก็ต้อง book วันดีๆ ดูจำนวนเงิน ดูแต้มบุญ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าศิลปินระดับโลกของเรานั้น ตารางแน่น มากๆ จองได้แต่ถ้าหากว่ามีเวลาให้เรานะครับ แถมยังมีการพูดถึงกันนะครับ บอกว่าการประกาศเซ็นสัญญาของ Wasserman Music และก็ Lisa นั้น แสดงว่าข่าวลือที่บอกน้องมีมินิอัลบั้มที่กำลังจะเตรียมปล่อยปีหน้าก็เป็นเรื่องจริงนะสิ และ World Tour ที่มีการเดาๆกันก็เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลย เพลง อี ดี เอ็ม ของลิซ่ากำลังจะมา และเพลงใหม่ในมินิอัลบั้มนั้นจะมีกี่เพลงก็ต้องมารอลุ้นกันแต่ที่ชัวร์ๆปีหน้าไม่รับความเห็นต่างอะไรทั้งนั้นประกาศ World Tour ของลิซ่าทัวร์เดี่ยวและมินิอัลบั้มแน่นอน เตรียมพร้อมกันให้ดีปีหน้าจะเป็นยิ่งกว่าปีทอง เพราะว่าปีหน้าจะเป็นปีของ Diamond เป็นเลย